Drop you like a needle, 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 drop you like a needle.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ FixGaming อีกครั้งนะฮะ อยู่ game Path of Exile อีกแล้วนะฮะก็วันนี้มาทำตามสัญญาที่บอกว่า จะทำบิวสายรีฟนะครับ เนื่องจากตอนนี้สายรีฟเนี่ย ผู้เล่นไทยสนใจกันมากนะครับ ผนวกกับมันเป็นสายที่เคลียร์มอนค่อนข้างไวนะฮะก็ เลยเอามา ให้ดูกันนะครับ ก็ของที่ใช้ก็ บอกก่อนเลยว่ามันราคาไม่สูงมากนักนะครับสำหรับสายที่ผมเล่นเนี่ยแต่ว่า damage มันจะไม่ถึง 100,000 นะฮะ ก็ damage น่าจะประมาณไม่เกิน 50,000 นะครับ <laughs> อันนี้บอกก่อนเลยว่าได้คงได้แค่เท่านี้นะฮะ เพราะว่าของผมนี่ <laughs> คือแบบนะ <laughs> ประมาณนี้นะ โอเคมาเรามาดูกันว่ามัน เล่นยังไงประสิทธิภาพมันขนาดไหน map ที่โชว์นะฮะ map ทางเข้าของ Act 4นะครับ ในโหมด Merciless นะฮะก็ เริ่มเลยแล้วกันนะฮะ ก็ damage ผมอยู่ที่ประมาณ 10,000 ครับ ไม่ได้สูงมากนะครับเอาพูดถึงนะ คือผมว่าผู้เล่นหลายคนนะเล่นได้สูงกว่าผมเยอะแหละแต่ว่า <laughs> คือ ผมก็ทำได้เท่านี้นะฮะอีกอย่างมันเป็นคลิปแรกที่ไปแกะของ ผู้เล่นเซิร์ฟอินเตอร์มาทำนะครับ แล้วก็มาดัดแปลงนิดนึงนะฮะ ตัวละครที่โชว์อยู่นี้เป็นตัวละครเลเวล 82 นะครับก็ ค่อนข้างห่างกับ map สมควรนะ เห็นนะว่าวงมันค่อนข้างกว้างนะครับ เพราะอาจจะเพราะใส่เสื้อคาแจ็คแล้วด้วย มันเลย วงค่อนข้างกว้างนิดนึงนะครับ อย่างที่เห็นว่าเมื่อกี้มอนสะท้อนผมก็ไม่ตายนะครับ คือสามารถเล่นได้นะ ว่าจะมีมอนสะท้อนหรือเปล่า กว้างมากนะครับ มี หลายระดับมากอะบอกเลยนะครับ นี้แบบกว้างสุดครับ กว้างสุด <laughs> เรียกว่าตีทั้งจอนะฮะ โอเค กดแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูของสวมใส่กันจริงๆ นี่นะครับ มาดูที่ของสวมใส่ฮะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเสื้อคากาแจ็ค5ลิงนะครับ คือผมไม่ได้ใส่ลิงที่6นะ บอกก่อน เดี๋ยวจะหาว่า เอ้ย6ลิงหรือเปล่านะ ไม่ใช่นะครับ 5ลิงนี่ก็ ราคาไม่แพงแล้วนะครับ ก็น่าจะพอจับต้องกันได้เนาะ ที่แพงจริงๆ น่าจะเป็น อันนี้นะฮะ เข็มขัดนะครับ อันนี้เข็มขัดก็ค่อนข้างมีราคานิดนึงนะ คือ2อย่างเนี้ย รวมกันน่าจะประมาณ104นะครับ ส่วนของอย่างอื่นก็ ไม่แพงครับ หมวกหมีนี่หนักเลย <laughs> แทบจะโยนทิ้งนะ ก็เอามาใช้นะครับ โอเค มาดูที่ gem นะครับ gem หลักนะครับ รีบนะครับ ผมเพิ่งเอา Gem Cutter กดไปเป็น Quality 20 นะ ก็มันได้เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนะครับ โอเค ก็พ่วงด้วย Flutter Attack นะฮะ แล้วก็ Melee Physical Damage Increase Area of Effect นะครับ Multi Strike นะ หลักๆก็จะมีแค่นี้นะ แต่ส่วนใครที่มีลิงก์ที่ 6 ผมก็แนะนำให้เป็น Add Chaos Damage นะครับ หรือไม่ก็เป็น Physical to Light to Lightning นะครับ แต่ Physical to Lightning เนี่ย เวลาโดนสะท้อนธาตุครับ มันจะโดนค่อนข้างแรงนิดนึงนะ แต่ว่า damage ที่เพิ่มขึ้นมาก็สูงอยู่นะ โอเค ต่อมา gem เคลื่อนที่ครับ ก็เป็น Whirling Blade Fast Attack แล้วก็เป็น Blood Magic นะฮะ เซตหัวครับ ก็เป็น Summon Golem Blood Rage นะฮะ Warlord Mark ถูกกับ Cat Ven Damage Taken ก็เมื่อโดนตี Warlord Mark ก็จะถูกไล่ออกไปนะครับ ตรงนี้ผมเอามาพ่วงเพราะว่า จริงๆก็แค่ต้องการชาร์จนะครับ แต่ว่ามันก็มีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมาตรงที่ว่า monster ที่ถูกสาปเนี่ยทำให้เราได้ เหมือนได้ดูดเลือดจากตัว monster ที่ถูกสาปเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ทำให้ตรงนี้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ เป็นเอฟเฟกต์ที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะมีในคำสาปนะ คือไม่รู้นะไม่รู้จริงๆมองข้ามนะ ฝั่งมืออีกข้างหนึ่งก็จะเป็น Wild Leap ครับ แล้วก็ Herald of Art อันนี้บอกเลยว่าเอามาเก็บเลเวลเฉยๆเพราะเห็นมันจะเต็มแล้วนะครับ ที่สำคัญจริงคือ Multi Strike นะฮะที่ทำให้กดWild Leap เนี่ยโดน กดเพิ่มไปอีกโจมตีเพิ่มเป็น 9 ครั้งนะครับ จาก 7 ครั้งนะ โอเคก็เป็น รองเท้านะครับเซต Curse On นะฮะก็จะเป็น Herald of Ice ผูกกับ Curse on Hit แล้วก็ Assassin Mark นะครับ เสริมด้วย Ice Bite นะครับ Ice Bite จะทำให้มีโอกาสแช่แข็ง เพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 10% นะฮะ ก็จะทำให้ โอกาสติดใน Assassin Mark เนี่ยเยอะขึ้นนะ buff ครับเป็น Hatred นะฮะบวกกับ Warhead นะครับ Warhead นี่ไว้กดตอนบอสเท่านั้นนะฮะ คือมันจะ boost damage ขึ้นมาได้อีกหน่อยนึงนะครับ อ่ะ ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่า Reave ใน patch 2.0 เนี่ยมันถูกปรับให้เหลือแค่ 4 stack นะ คือมันจะ stack ซ้ำได้แค่ 4 ครั้งนะฮะก็ ตรงนี้ สิ่งที่เขามาแก้ขัดคือ นี่ครับ Wild Leap นะครับ คือมันจะ เพิ่ม stack ให้เป็น 8 ครั้งนะครับ หลังจากที่กด Wild Leap ไปแล้วสามารถกด Leap ต่อเพื่อเรียง stack 8 ครั้งนั้นได้นะ หลังจากที่เราไม่ได้โจมตี โจมตีไม่โดนมอนเลยถึง ประมาณ 3 วินะครับ stack ทุก point จะหายไปทันทีนะฮะเพราะนั้นต้องเลี้ยง stack ไว้ด้วยการตีมอนเรื่อยๆนะครับ ก็ Whirling Blade ไปหามอนนะฮะ ภายใน 3 วินี้ Whirling Blade จะกดได้ประมาณ 6-7 ครั้งนะครับ ก็น่าจะเพียงพอกับการหามอนอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็กดตีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ผมบอกก่อนนะฮะว่า คลิปที่เอามาทำตอนนี้นะฮะสายนี้คือผมดูมาจาก ผู้เล่นอินเตอร์นะครับ ก็คือ Ziggy D นะฮะที่ทำบิวหลายๆคลิปมาให้ดูกันนะหรืออาจจะเป็นไอดอลใครหลายๆคนนะดีไปเปิดมาก็เห็น ลองเอามาเล่นดูแล้วกัน แล้วบิวเขาค่อนข้างเสถียรนะครับ คือ เล่นได้สนุกนะครับ แล้วก็ คือถามว่าตีแรงไหมก็ไม่ได้แรงนะครับ แต่ว่า สามารถเคลียร์มอนเร็วเหมือนกันนะ โอเคเรามาดูกันที่ Passive Skill นะครับ เป็น Shadow นะฮะส่วนเจ้าของบิวเนี่ยเขาจะเล่นเป็นRanger นะฮะก็ตรงนี้ผม <laughs> ขี้เกียจปั้นตัวใหม่ก็เลยเอา Shadow มาทำนะครับ โอเค ตรงนี้ Passive Skill อะครับ คือผมมีการปรับแต่งแล้วนะครับ คือปรับแต่งให้เข้ากับการเล่นของผมนะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้ตรงนี้เลยนะฮะลงมา ตรงนี้จะเลือกเป็นข้างบนก็ได้ข้างบนก็จะได้ damage เพิ่มนะครับ 30% นะผมขอ เป็นโจมตีเร็วดีกว่านะฮะ ขึ้นมาเอาเลื่อนเอาคีนะครับก็ลงข้างล่างนะ เอาคี3เม็ดนะครับเช่นกันตรงนี้ฮะแล้วก็มาเอาเลือดนะครับ ส่วนวงนี้เอาไว้อัพที่หลังเลยนะฮะหลังจากที่ point เหลือแล้วหรือว่าไปเก็บ point เพิ่มแล้วนะ ก็ไล่ลงมานะครับเอา acrobatic นะครับ เอาเม็ดคีนะฮะเอาชาร์จ เอาวงนี้นะครับเนื่องจากในคลิปเนี่ยเขา แนะนำให้เล่นดาบนะฮะแต่จริงๆเล่นมีดก็ได้เล่นมีดเล่นกรงเล็บก็ได้นะครับก็ ผมขอไม่พูดแล้วกันเรื่องมีดกับกรงเล็บนะฮะแต่ว่าจริงๆที่ผมเล่นดาบก็ผนวกกับ คือไปลงอาซิริมา <laughs> แล้วมัน drop ดาบ ที่ออฟค่อนข้างดีมานะครับก็เลยเอา ไหนๆก็ drop แล้วก็เลยเอามาเล่นนะ ก็เลยได้มาเป็นประมาณนี้นะ กดผิด ถึงไหนแล้วอ่ะถึงวงนี้นะครับ วงดาบนะครับ หลังจากนั้นอัพตรงนี้ฮะตรงนี้วงนี้จะทำให้ได้ mana สูงสุดเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหม อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นดูด mana <laughs> พูดผิดนะครับคือเป็นดูด mana ทำให้เรา เมื่อเราโจมตีมอนเนี่ยมันจะได้ mana กลับคืนมาทำให้เรากดโจมตี skill ไปได้เรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็เป็นเลือดนะฮะ ส่วนวงเนี้ยจริงๆ ผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะแต่ว่าเห็นเจ้าของวิวเขาบอกว่าให้อัพตรงนี้นะครับ โอเคพอมาดูแล้วจริงๆอันนี้บวก เพิ่มกายภาพเราก็ควรจะอัพถูกไหมส่วนไอ้เจ้าบล็อกอะไรพวกเนี้ย มันไม่ค่อยสำคัญนะครับ ในสายตาผมนะคือผมมองว่ามันไม่ค่อยสำคัญแต่ว่า ถามว่ามาอัพตรงนี้ได้ไหมมันก็ได้นะ <laughs> โอเคก็อัพไปนะครับ ตรงนี้ ครึ่งวงนะครับแล้วมาตรงนี้ ส่วนตรงเนี้ยผมให้ความสำคัญกับมันนะครับคือว่า มันจะเพิ่มเลือดนะวงใหญ่เพิ่มเลือดแล้วก็โอกาสที่จะไม่มึนงงคือหลังจากที่เราโดนมอนตีเยอะๆเนี่ยมันโอกาสที่เราติด stun มันเยอะมากนะครับก็เนี้ยทำให้เราไม่มึนงงไป 30% ก็โอเคสูงอยู่นะส่วนตรงนี้ บอกเลยว่า INT กับ strength ไม่พอนะครับถึงมาอัพนะ มันได้ อย่างละ20อะครับก็ค่อนข้างคุ้มอยู่นะ อย่าลืมว่าตัวเราเนี่ยอัพ skill มาทางด้านสายเม็ดนะครับ เพราะนั้น strength กับ INT เนี่ยจะขาดแน่นอนนะครับสำหรับการอัพพวก skill หลังจากนั้นก็ลงมา2อันนี้นะครับ ก็จะได้ อัพเลือดวงนี้นะครับแล้วก็อัพวงคีของอาวุธคู่นะฮะ ก็อัพลงมานะฮะตรงนี้เอา ซอส critical strike นะครับก็ ตรงนี้ค่อนข้าง สำคัญนะครับ ถ้ายังเล่นสายดาบอยู่นะ นี้คือส่วนที่ผมเพิ่มขึ้นมานะครับผมถามว่าทำไมถึงเพิ่มตรงนี้ขึ้นมา ที่เพิ่มตรงนี้นะฮะเพราะว่า อันดับแรกเลยนะฮะคือ ตรงนี้มันให้ damage กับให้ critical เยอะมากนะครับผมก็เลยเพิ่มตรงนี้เข้ามา จริงเจ้าของบิวเขาไม่ได้เพิ่มไม่ได้ใส่ตรงนี้มาหรอกแต่ว่า ไหนๆก็ทำแล้ว <laughs> เอาให้มันดีๆไปเลยนะ ตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมอัพเพราะว่า INT ไม่พอนะครับ ก็เลื้อยมาเอาชาร์จนะฮะเอาเลือดนะครับแล้วก็อันนี้เอา jewel นะครับ เนื่องจากได้ jewel ดีๆมานะ อัพขึ้นมานะครับตรงนี้เพิ่มความเร็วในการโจมตี แล้วก็ มันได้แม่นยำด้วยได้ dex ด้วย เพื่อที่จะมาเอาเลือดนะครับ ตรงนี้ที่สำคัญคือผมจะมาเอาเลือดอย่างเดียวแล้วก็มาเอาวงนี้ฮะ Master of the Arena นะครับ ได้ strength 20 นะฮะ แล้วก็ได้ ความเสียหายเพิ่มขึ้น 8% แล้วก็ เพิ่มระยะการโจมตีประชิดนั่นหมายความว่า รีฟเราเนี่ยจะเพิ่มระยะขึ้นมาอีก 2 นะฮะ โอเคก็หลักๆประมาณนี้นะครับ พอหลังจากอัพสุดหมดแล้วนะฮะ ก็จะมีเลือกระหว่างมาอัพตรงนี้ กับถ้าเกิดเลือดใครน้อยก็มาอัพตรงนี้นะฮะ จะได้เลือดและหลบนะครับ ถามว่าทำไมไม่เอาไปถึงข้างในนะฮะ คือผมบอกเลยว่าผมขอเอาเลือดก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวถ้าเลเวลผมอัพอีกผมก็จะอัพตรงนี้นะฮะ อัพเลือดก่อนนะ พอเลือดครบแล้วอาจจะต้องไปดูว่า จะอัพ damage เพิ่มไหม แต่ถ้าอัพ damage เพิ่มนะครับ ก็คงต้องอัพลงมาข้างล่างนี้นะฮะ แล้วก็ค่อยมาอัพ สีนี้นะครับ โอเค ก็ผัง skill ก็คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ สไตล์การเล่นเราก็บอกไปแล้วนะครับ ส่วน golem ที่เลือกใช้ก็เช่นเดิม เป็น Ice Golem เนื่องจากเราเป็นสาย critical นะครับ ก็ critical หลักผมจะอยู่ นะนี่ critical ผมจะอยู่ที่ 34 นะครับ จุด76 นะฮะ เมื่อมีชาร์จแล้วก็คงจะอยู่ประมาณ 40 นะ ไม่เกินนี้หรอก 40 45 นะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็ สายเพย์เราก็บอกไปแล้วนะครับ แล้วก็ นะ จบแล้ว <laughs> โอเค ก็ขอขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ต้นยันจบนะฮะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องด้วยนะครับ หลังจบคลิปเราจะมีปุ่มขึ้นให้นะครับ กดสักนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแก่พวกเรานะฮะที่ นั่งทำบิวนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเล่น ตัวอีกตัวหนึ่งอยู่นะครับ เป็นสาย ไฟโทเทมนะครับ คือมีคำถามเข้ามา มันค่อนข้าง <laughs> ติดอยู่ในหัวนะครับ คือเขาถามว่า พี่ครับไฟโทเทมเนี่ย พอเจอบอสมันจะสู้ได้จริงๆหรอครับ ก็ผมเลย จะทำ นะฮะเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่า เจ้าไฟโทเทมบิวที่ผมลงไว้เนี่ย มัน เป็นสายที่สามารถลงอซิริไหว หรือว่าชนบอสไหวนะครับ ก็จะพยายามทำออกมาแล้วกัน แต่คงใช้เวลานิดนึง เพราะตอนนี้ก็ไม่ค่อยว่างนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ